สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพแล้วครับ วันนี้ผมมีรถ Toyota Altis ปี 12 นะครับ มานำเสนอ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมกันเลยนะครับ รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 85,000 บาทนะครับผม เดิมเคยเป็นรถรับจ้างมาก่อนนะครับ ถ้าหากพี่น้องท่านใดมองหารถไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับ แนะนำ Toyota นะครับผม คันนี้เลย เป็นเครื่องดูโอนะครับผม คันนี้ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ก็เผื่อพี่น้องสนใจนะครับผมเอาไปลองตัดสินใจดูนะครับผม นะครับ มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับผม สามารถ add ไลน์ได้นะครับผม เป็นที่เบอร์โทรเลยนะครับ ก็พาพี่น้องมาชมภายในกันเช็คสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ เพดานหลังคาก็เจ้าของเดิมหุ้มมานะครับผม จะเป็นทั้งบอดี้ด้านหน้านะครับผม นี่ประมาณนี้ ตัวเบาะจะมีขาดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ขายตามสภาพนะครับ เครื่องดีกีดีเราขับทางไกลให้แล้วนะครับผม มีบริการขับส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศครับผม ย้อนแสงแล้วนิดนึงครับ เป็นเครื่องดูโอนะครับผม เป็นเครื่องระบบวาล์วแปรผันนะครับ ก็ถ้าอยากจะทดลองขับก็มาลองขับที่บ้านดูได้นะครับ 0933736126 นะครับ มาทดลองขับดูนะครับเผื่อถูกใจนะครับ นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผม ขับทางไกลได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน เราเช็คให้แล้วนะครับผม 85,000 บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับท่านที่ยังไม่มีรถใช้นะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สายไฟนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนสายไฟให้ใหม่นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ เอาไปใช้ยาวๆได้เลยนะครับ มีบริการขับส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผม ถ้าหากลูกค้าต้องการให้ไปส่งนะครับ ผมก็โทรมาก็ได้นะครับ จังหวัดไหนไปหมดนะครับ ผมไม่ต้องห่วง เชียงใหม่เชียงรายภาคใต้นะไปหมดนะ ในส่วนของฝาครอบเครื่องไม่มีให้นะครับผมนะ แต่ถ้าอยากจะได้เดี๋ยวผมจะหาใส่ให้นะครับ ผมจะได้ดูสวยนะครับ ใส่ฝาครอบเครื่องเอาไปนี่สวยเลยรถคันนี้นะครับ ผม ถ้าอยากจะได้เดี๋ยวผมจะหาให้นะ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ครับจักรินรถมือสองนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับ ถ้าสนใจก็โทรมานะครับ